สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว RC ทุกท่านผมพล N3F นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา รีวิวนะครับตัว รีโมทรุ่นใหม่นะครับ TX18s นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับว่า เป็นยังไงแต่ก่อนอื่นนะครับขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับตัวนี้เป็นรีโมท OpenTX นะครับ เป็น ระบบการใช้งานระบบปฏิบัติการ OpenTX นะครับผมแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ 18 Channel นะครับผม ของ Radio King นะครับแล้วก็ Built-in Multi Protocol นะครับมี Multi Protocol 4 in 1 อยู่ข้างในนะครับ มีชิปประมวลผล 4 ตัวนะครับ เป็น CC 2500 NFR 2401 แล้วก็ CYR 6936 A7105 นะครับชิปประมวลผลเป็นพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ไปดูที่จอโน้ตบุ๊กนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชิปที่อยู่ในรีโมทตัวนี้นะครับผม แล้วก็เขาตัวนี้เป็น multi protocol รุ่นใหม่นะครับ มันรองรับ ประมาณ 50 กว่าโปรโตคอลได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผม นี่นะครับโปรโตคอลที่เขารองรับนะครับ ราวๆ50 กว่าโปรโตคอลเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ โน้ตบุ๊กนะครับ ประมาณนี้นะครับรายชื่อโปรโตคอลแต่ผมซูมไม่ได้นะครับเพราะว่า มือถือผมมันหนีบอยู่ตรงนี้นะครับโน้ตบุ๊กมันอยู่ตรงนู้นไกลกัน โอเคเดี๋ยวมาดูข้างในกล่องกันนะครับตัวนี้รองรับ touch screen ด้วยนะครับ รองรับ touch screen นะครับ นี่ครับ จอ 4.3 รองรับ touch screen นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าชิปประมวลผลของเขาเป็น 4 ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่น Lite ก็คือรุ่นธรรมดาจะมีชิปประมวลผลแค่ตัวเดียวนะครับ โอเคครับวัสดุเป็น ABS นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับผม นี่นะครับพลาสติกที่ให้มาตัวใส่รีโมทเนี่ยจะแข็งหนามากนะครับหนากว่า รีโมท i6X นะครับ น่าจะต้องการความแข็งแรง ในการ เก็บตัวรีโมทนะครับเพราะรีโมทตัวนี้มันก็ราคาสูงกว่า i6X พอสมควรเลยครับมากพอสมควรเลย นี่นะครับที่เขาให้มา ที่ก็มีสายคล้องคอด้วยนะครับ
โอ้ยดูชี
ครับผมนี่นะครับ สายคล้องคอที่เขาแถมมาให้นะครับ โอเค ลวดลายสวยงาม แล้วก็ฟองน้ำรองรางแบตข้างในนะครับ อันนี้คือสาย USB นะครับ เป็น Type C นะครับ แล้วก็เสา โอเค เดี๋ยวเราลองมาใส่เสา นี่ครับ นี้แบตเตอรี่ใช้ได้ทั้ง2แบบนะครับ 18650 ก็ได้ อันนี้ผมใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ เขาไม่ได้แถมแบตเตอรี่มาให้นะครับ แบตเตอรี่เราซื้อเพิ่มเอา ใช้ 18650 2 ก้อนนะครับ นี่นะครับ หรือจะใช้ถ่าน แบตเตอรี่ LiPo 2 เซลล์ก็ใช้ได้นะครับ เสียบตรงได้เลย แถม SD card 512 มาให้นะครับ เพราะว่าตัวรีโมทเวลาเปิดจะได้มีเสียงนะครับ สามารถเซตเสียงแต่งเสียงเล่นเสียงได้ โอเค เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน ครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดรีโมทนะครับ นี่นะครับ รูปร่างของเขานะครับ นี่ครับ stick เป็น gimbal นะครับ วัสดุดีครับ แล้วก็สามารถที่จะคล้ายๆรุ่นก่อนหน้านะครับ สามารถที่จะลอกตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ปรับเนี่ยครับ มันจะมีช่องรูต่างๆ เพื่อให้เราปรับความหนืดความนิ่มของ stick นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นทำ stick center ได้ด้วยนะครับผม ปรับเล่นเอานะครับ โอเค นี่นะครับ ทั้งหมด 18 Channel นะครับ สวิตช์เพียบสำหรับคนที่ชอบ Channel เยอะๆนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม System ตัวนี้ปุ่ม Model ตัวนี้ปุ่ม Page ตัวนี้ Tele นะครับ ตัวนี้ Return Return ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับการ Cancel นะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิด สามารถกดได้นะครับ เลือกกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ เพื่อเปิด ผมเสียบแบตไว้แล้วเดี๋ยวผมจะกดและใช้งานให้ดูนะครับ นี่นะครับ
Welcome to OpenTX.
เสียงค่อนข้างดังชัดเจนนะครับ เพราะว่าเขาเอาลำโพงเอาไว้ด้านหน้าเลย เอาลำโพงไว้ตรงนี้เลยนะครับ คือหน้าลำโพงเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงชัดเจน ตรงนี้ผมชอบนะ เพราะว่าบางรุ่นลำโพงแอบอยู่ข้างในนะครับ เสียงจะไม่ค่อยดัง โอเค ลองกดนะครับ นี่นะครับ System การทำงานต่างๆ ใช้งานได้นะครับ กด RTN เพื่อออกนะครับ ไปเมนูโมเดลนี่นะครับ ปรับแต่งเพจก็คือการเลื่อนไล่ทีละหน้า ตัวนี้ถ้าต้องการใช้เป็น Touch Screen นะครับ ก็ต้องไปอัพเฟิร์มแวร์ที่รองรับ Touch Screen นะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์เขารองรับ Touch Screen มาอยู่แล้วนี่ออกนะครับ อันนี้ปุ่ม Tele คือเข้าไป Setting เกี่ยวกับรีโมทนะครับ มีเสียงไลน์โทรเข้ามานะครับ แต่ผมขออนุญาตยังไม่รับสายนะครับแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ เวลาจะเข้า select model เราก็เข้ามาเลื่อนได้เลย ตอนนี้คือมันมีติดลำมามันมีติดรีโมทมาแค่ลำเดียวนะครับ โอเคครับ ปุ่ม trim ต่างๆ
Trim center. Trim center. Trim center.
เห็นครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับเสียงให้ดังสุดนะ มันเป็นค่า default ของโรงงานมา โอเคนะครับ นี่นะครับ ปุ่มต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับ นี่ นะครับ โอเค สวยครับ วัสดุดี น้ำหนักดี ขนาดดี ชอบเหมาะกับไซส์คนไทยเราครับ ที่ไม่ใช่มือฝรั่งนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับ นี่ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัว multi protocol ที่เขาให้มานะครับ เราก็เข้าไปที่
ครบ8ครั้ง
โมเดล เสร็จแล้วก็เลื่อนนะครับ
แล้วก็ตีครบ16ครั้งก็จะได้
นี่นะครับตัว multi ก็คือตัว internal นะครับ เพราะมัน built in มานะครับ เราก็ไป off ตัว external ออกก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับ external เนี่ยไปเป็น off แล้วเราก็ใช้ตัวที่เขา built in มาให้นะครับ เนี่ยเป็น FlySky เราก็เลือกได้นะครับ แล้วตรงนี้ receiver เนี่ยจะได้กี่ลำ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆบางทีได้ 15 ลำนะครับ อันนี้ได้ 16 ผมหมุน max เลยแล้วกัน ได้ 63 นะครับ receiver ได้ 63 ชุดนะครับ เยอะนะครับ เยอะกว่ารุ่นก่อนหน้า โอเค นอกนั้นการทำงานก็เหมือนกันหมด เพราะมันเป็น OpenTX นะครับ รีโมทยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าระบบปฏิบัติการเป็น OpenTX ใช้งานคล้ายคลึงกันหมดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แจ๋วเลย แจ๋วเลย โห สวิตช์เยอะจริง สวิตช์แบบ สวิตช์2จังหวะทั้งนั้นเลยอะ แล้วก็สวิตช์ toggle ก็มีนะครับ toggle กดติดปล่อยดับ สวิตช์จังหวะเดียวเอาไว้ทำตัดคันเร่งก็มีนะครับ นอกนั้นจะเป็น2จังหวะเกือบหมด ใช่ครับ2จังหวะเกือบหมดเลย ผมชอบด้านข้างนี้มาก เวลาเล่น มันลูกเล่นมันแล้วมันทำให้เราใช้งานง่ายเวลาบังคับอยู่แล้วเราก็นี่ได้เลย ถ้าใช้ volume ตรงนี้เราจะต้องปล่อยมือจาก stick อันนี้สะดวกมากครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ วิ่งให้เราเห็นเลยว่าเรากำลัง control มันอยู่ โอเค เรียบร้อยครับผม มาเล่น RC กันครับ เวลาปิดก็กดปุ่มเดียวข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะดับ เรียบร้อยครับผม พร้อมจัดส่ง ให้ลูกค้านะครับ ของคุณสลาวุธนะครับผม เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ